สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารับชมในส่วนของการจัดสัมมนาออนไลน์นะคะในเรื่องของเทคนิคการกระจายสินค้าในประเทศค่ะดิฉันทิพวรรณ จันทร์จรุงศักดิ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานสินค้าและกระจายสินค้าในประเทศนะคะก็ไปได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นเราขออนุญาตในส่วนของการแชร์ไฟล์นะคะ ค่ะ ในส่วนของเทคนิคการกระจายสินค้าในประเทศในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดนะคะซึ่งการขนส่งเนี่ยก็ยังเป็น กิจกรรมหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะคะที่ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการกระจายสินค้าไปสู่กลุ่มผู้บริโภคนะคะรวมไปถึง คนที่ทำงาน work from home ต่างๆซึ่งธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำงาน work from home ได้นะคะแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจกลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่ยังคงทำหน้าที่อย่าง แข็งแรงนะคะในส่วนของการกระจายสินค้า ทีนี้เรามาดูกันว่าในช่วงของการแพร่ระบาดเนี่ยเรามีเทคนิคในการกระจายสินค้าไปยังไงบ้างให้ส่งถึงมือผู้รับแล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคเนี่ยได้ทันเวลานะคะ ค่ะ ในเรื่องของการขนส่งกระจายสินค้าในประเทศนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายสินค้านะคะจากตำแหน่งนึงไปอีกตำแหน่งนึงก็อาจจะเป็นจากในส่วนของโรงงานผลิตนะคะไปยังศูนย์กระจายสินค้าหรือจากโรงงานผลิตไปยังตัว ผู้บริโภคเลยโดยตรงนะคะซึ่งจะเป็นการ วางแผนในเรื่องของเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งนะคะในเรื่องของตัวอาคารต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว ภาชนะบรรจุหีบห่อนะคะที่จะใช้ในการกระจายเพื่อให้การส่งมอบเนี่ยปลอดภัยนะคะแล้วก็ในเรื่องการ ภาชนะที่ใช้ในการขนย้ายนะคะตู้คอนเทนเนอร์หรือตู้บรรทุกสินค้าต่างๆก็ต้องเหมาะสมนะคะกับตัวสภาพสินค้านะคะแล้วก็ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงต่างๆในปัจจัยที่ เกี่ยวข้องที่ในเรื่องของอุบัติเหตุตามท้องถนนนะคะรวมไปถึงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับสินค้านะคะที่เรารับบรรทุกรวมไปถึงอุบัติเหตุต่อ บุคคลที่สามนะคะที่ใช้ถนนร่วมกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของการจัดการความเสี่ยงก็เป็นส่วนสำคัญค่ะแล้วก็ในเรื่องของการประกันคุณภาพการเรียกร้องค่าชดใช้ต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการ ทำในเรื่องของการประกันภัยนะคะแล้วก็การส่งมอบสินค้าเรื่องของการจัดส่งค่ะอันนี้ก็คือส่งถึงมือผู้รับนะคะพนักงานขับรถมีหน้าที่ ดูแลกำกับควบคุมสินค้าแล้วก็ส่งมอบสินค้านะคะให้ถูกต้องตามเวลาที่นัดหมายนะคะรวมไปถึงในเรื่องของเอกสารค่ะในแง่ของตัวธุรกิจเองนะคะหรือการส่งสินค้าตามบ้านเรือนเนี่ยค่ะก็เราจะเห็นว่าจะต้องมีการเซ็นรับเซ็นส่งเพื่อเป็นหลักฐานการรับสินค้านะคะรวมไปถึง การรับสินค้าเนี่ยทางผู้รับเองเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบสินค้านะคะว่าคุณได้รับสินค้าถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า ตามการสั่งซื้อของคุณรวมไปถึง สินค้าเสียหายไหมเมื่อคุณไม่รับนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของการขนส่งกระจายสินค้าในประเทศค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบทบาทหลักนะคะในงานขนส่งกระจายสินค้าว่าเราทำหน้าที่ในส่วนของงานขนส่งเนี่ยค่ะเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะก็คือในเรื่องของการจัดงานวางแผนนะคะในเรื่องของการขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวในเรื่องของการจัดหารถทุกประเภทนะคะให้มีจำนวนเพียงพอนะคะแล้วก็รองรับปริมาณ ที่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ มีความปริมาณเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยการวางแผนเรื่องของการจัดงานต่างๆนะคะเพื่อให้การขนส่งมีประสิทธิภาพค่ะรวมไปถึงรถเองเนี่ยค่ะที่เราจะนำมาใช้บริการหรือมาวิ่งงานเนี่ยค่ะนอกจากจะมีตัวประกันภัยรถยนต์แล้วนะคะในส่วนของตัวประกันภัยสินค้าเองนะคะก็มีส่วนสำคัญเลยค่ะในเรื่องของ คุ้มครองตัวสินค้านะคะเพราะว่าประกันภัยรถยนต์เนี่ยค่ะเขาก็คุ้มครองแค่ตัวรถยนต์อย่างเดียวดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัวธุรกิจขนส่งเองเนี่ยค่ะก็จะต้อง ประกันภัยสินค้านะคะให้เหมาะสมกับรถแต่ละประเภทนะคะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยถ้าสี่ล้อเนี่ยก็จะทำอยู่ประมาณห้าแสนนะคะหกล้อเนี่ยก็หนึ่งล้านนะคะแล้วก็เทรลเลอร์เนี่ยก็อยู่ประมาณสองล้านนะคะในส่วนของประกันสินค้าค่ะ รวมไปถึงเรามีประกันภัยคุ้มครองสินค้าต่างๆแล้ว ตัวสภาพของรถบรรทุกนะคะที่ใช้เนี่ยค่ะก็ต้องมีความเหมาะสมที่จะพร้อมมีการขนส่ง มีการซ่อมบำรุงมีการดูแลเช็คระยะอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็การขนส่งภายใต้กฎหมายนะคะที่กำหนดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องความเร็วเนี่ยก็ต้องมีการจำกัดความเร็วมีการ ตรวจสอบระบบโดยใช้ จี พี เอส ในการควบคุมความเร็วรถนะคะรวมไปถึงการบรรทุกน้ำหนักต่างๆซึ่งจะต้องไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะคะซึ่งน้ำหนักบรรทุกเนี่ยในส่วนของตัวรถสี่ล้อเองก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตันนะคะแล้วก็เฉพาะสินค้าอย่างเดียวนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นหกล้อก็จะอยู่ประมาณห้าตันนะคะแล้วก็สิบล้อก็คือสิบตันค่ะแล้วก็เทรลเลอร์อยู่ประมาณยี่สิบสองตันอันนี้ก็จะถ้าคุณบรรทุกได้ในปริมาณเท่านี้เนี่ยคือคุณผ่านด่านชั่งโดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆแน่นอนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนในส่วนของการขนส่งภายใต้กฎหมายกำหนดเนี่ยในช่วงของการประกาศพรกฉุกเฉินแล้วก็สถานการณ์เคอร์ฟิวนะคะหลังเวลา ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะที่ทุกคนจะต้องอยู่ในเคหสถานแต่กลุ่มขนส่งเองเนี่ยค่ะก็ได้รับการยกเว้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มขนส่ง สำหรับธุรกิจนำเข้าส่งออกและโลจิสติกส์นะคะรวมไปถึงขนส่งที่ขนอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะแล้วก็อุปกรณ์ อาหารแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถยังปฏิบัติงานได้นะคะแต่พนักงานเองก็ต้องมีการดูแลแล้วก็มีการระมัดระมัดระวังในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดด้วยค่ะ แล้วก็บทบาทอีกตัวนึงที่เราจะต้องดูแลกำกับในเรื่องของ ความปลอดภัยค่ะในการขนส่งก็คือไม่ว่าจะปลอดภัยทั้งตัวผู้ ผู้ใช้บนท้องถนนนะคะคนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงพนักงานขับรถเองนะคะก็จะต้องมีความปลอดภัยในส่วนของตัวสินค้าด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพนักงานขับรถเองจะต้องให้ความสำคัญนะคะว่าสินค้าที่ขึ้นไปนะคะต้องมีการ wrapping มี packaging ที่ปลอดภัยนะคะที่จะไม่เกิดอันตรายหรือเกิดความเสียหายระหว่างการขนส่งค่ะ แล้วก็บทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่จะต้องทำกันก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมงานการติดตามสถานะของงานซึ่งตรงนี้เนี่ย เราให้รถมารับสินค้าแล้วเราก็ต้องสามารถที่จะติดตามนะคะตรวจสอบสถานะของการส่งมอบการรับเข้าไปจุดเริ่มต้นของการรับสินค้าได้ว่าเข้าไปตรงตามเวลาหรือเปล่าแล้วก็ระยะทางที่จะเดินทางไปเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึงที่ปลายทางกี่ชั่วโมงแล้วก็จะต้องมีการมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรู้รู้สถานะการส่งมอบว่าสินค้าเนี่ยได้ส่งมอบถึงปลายทาง เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบทบาทในงานขนส่งกระจายสินค้าในประเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบในส่วนของการกระจายสินค้าในประเทศค่ะหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันหกรูปแบบนะคะก็จะเป็นการขนส่งสินค้าแบบ door to door นะคะก็คือจากประตูถึงประตูเลยอันนี้ก็จะเป็นในแง่ของจาก ลูกค้าผู้ผลิตไปถึงลูกค้าโดยตรงนะคะแล้วก็การขนส่งจากโรงงานผู้ขายไปยังผู้ซื้อนะคะก็จะเป็นในส่วนของ trading นะคะที่มีการผลิตแล้วก็ส่งมอบกันแล้วก็การขนส่งจากโรงงานไปยังศูนย์กระจายสินค้าค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยศูนย์กระจายสินค้าก็จะเป็นบทบาทหลักเลยค่ะในเรื่องของการกระจายสินค้าไปยังต่างจังหวัดนะคะก็จะมี center ในเรื่องของเป็นศูนย์กระจายที่จะทำการคัดแยกจากออเดอร์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยตามโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยก็จะส่งไปที่ศูนย์กระจายสินค้าไปเลยนะคะ แล้วก็การขนส่งจากโรงงานไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวแรงงานเนี่ยเข้าไปจัดเรียงสินค้าขึ้นบนชั้นวางนะคะก็จะเป็นมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ตามจุดอยู่ในชุมชนต่างๆนะคะ แล้วก็การขนส่งจากคลังสินค้าไปยังโรงงานผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยการขนส่งจากคลังสินคลังสินค้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มวัตถุดิบค่ะสินค้าที่ เป็นในมาในรูปแบบของเป็นวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเข้ามาพักตอนสินค้าในคลังสินค้าหลังจากนั้นพอถึงกระบวนการผลิตมีการวางแผนเรื่องการผลิตแล้วเราก็จะทำการกระจายสินค้าเข้าไปในโรงงานผลิตนะคะเพื่อที่จะผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะเพื่อจะส่งออกไปผู้บริโภคต่อค่ะทีนี้ การการขนส่งอีกจุดนึงก็จะเป็นในเรื่องของการขนส่งไปยังศูนย์จัดแสดงต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดเนี่ยตัวธุรกิจเนี้ยก็ยังหยุดชะงักลงนะคะยังไม่สามารถจัดแสดงไม่สามารถที่จะรวมคนได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงนะคะสำหรับการเลือกรถบรรทุกขนส่งนะคะซึ่งเราจะต้อง คำนึงถึงอะไรบ้างนะคะในการที่เราจะใช้รถบรรทุกขนส่งแต่แต่ละครั้งนะคะเราต้องดู หนึ่งก็คือเราต้องดูชนิดของสินค้าค่ะว่าสินค้าที่เราจะส่งเป็นอะไรต้องควบคุมอุณหภูมิหรือไม่หรือว่าสามารถขนส่งในอุณหภูมิที่ปกติได้นะคะแล้วก็สินค้าไม่เกิดความเสียหายไม่เสื่อมคุณภาพลงนะคะซึ่งตรงนี้เราจะต้องทราบทราบชนิดของสินค้าแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆนะคะในการขนส่งของแต่ละสถานที่รวมไปถึงกฎระเบียบกฎกติกานะคะของปลายทางในการรับมอบสินค้าแต่ละครั้งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่จะเลือกใช้รถบรรทุกขนส่งนะคะ เราจะต้องมีข้อมูลตรงนี้อย่างครบถ้วนค่ะแล้วก็ขนาดของสินค้าค่ะขนาดของสินค้าก็นอกจากน้ำหนักที่เราคำนึงถึงแล้วก็ต้องมีส่วนของขนาดด้วยค่ะว่า สินค้าอาจจะน้ำหนักมากแต่มีปริมาณเยอะใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยอย่างพวกกลุ่มแพคเกจจิ้งเนี่ยค่ะอาจจะน้ำหนักน้อยไม่ถึงห้าตันแต่เป็นปริมาณที่ใหญ่เนี่ยค่ะก็อาจจะต้องใช้รถประเภทหกล้อหรืออาจขนาดสิบล้อนะคะที่มีขนาดบรรทุกใหญ่ขึ้นถ้าสี่ล้อเนี่ยอาจจะไปบรรทุกไปไม่หมดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยขนาดของสินค้าเราก็ต้องทราบก่อนนะคะแล้วก็น้ำหนัก ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกว่าก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยค่ะก็จะค่อนข้าง ก็คือผิดกฎระเบียบ ร้ายแรงเลยนะคะในส่วนของตัวผู้ประกอบการซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญด้วยเช็คทุกครั้งนะคะว่ารถเนี่ยแต่ละคันที่เราบรรทุกสินค้าเนี่ย รับบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่แล้วก็ผิดตามกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ทาง เจ้าหน้าที่เองก็จะเรียกตรวจหรืออาจจะมีการชั่งต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะเราจะต้องมีการตรวจสอบน้ำหนักโดยดูจากตัวแพคเกจเป็นหลักก็ได้ค่ะว่าน้ำหนักสินค้าเนี่ยหนักเท่าไหร่แต่ถ้าไม่มั่นใจก็อาจจะต้องขึ้นตาชั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะป้องกันตรงนี้ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องดูในเรื่องของสถานที่ต้นทางแล้วก็ปลายทางค่ะว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีลักษณะภูมิศาสตร์ต่างกันยังไงใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ไปที่ภาคใต้ใช่ไหมคะก็ต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยเดินทางก็เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแล้วก็ส่งสินค้าหนึ่งวันเดินทางกลับอีกนะคะก็เบ็ดเสร็จรวมก็เกือบสิบวันนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการจัดรถต่างๆในเรื่องของการเดินทางจุดพักรอต่างๆนะคะกำหนดให้กับพนักงานขับรถเพื่อที่จะให้ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะในระหว่างที่ ปฏิบัติหน้าที่นะคะเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุต่างๆด้วยรวมไปถึงพื้นที่ในอย่างตัวอย่างใกล้ๆเลยในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ การที่เรากระจายสินค้าไปยังสู่ผู้บริโภคโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องมีการศึกษาเส้น ทางว่ารถบรรทุกเนี่ยในตรอกซอกซอยต่างๆที่จะเข้าไปส่งเนี่ยรถบรรทุกขนาดใหญ่สามารถเข้าไปได้หรือไม่นะคะมีการสำรวจรวมไปถึงในเรื่องของตัวสายไฟต่างๆนะคะที่เราเข้าไปส่งสินค้าจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนนั้นๆรวมไปถึงในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย สถานที่ต้นทางปลายทางก็เป็นอีก ปัจจัยหนึ่งนะคะที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็คำนึงถึงในการเลือกใช้รถบรรทุกนะคะแล้วก็วันหรือช่วงเวลาที่ใช้ในการขนส่งซึ่งในส่วนของเขตกรุงเทพสมุทรปราการเองก็จะมีช่วงเวลาจำกัดในเรื่องของขนส่งก็คือช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่ะก็คือ ในส่วนของกรุงเทพเองเนี่ยรถเนี่ยก็คือจะวิ่งรถใหญ่ตั้งแต่หกล้อขึ้นไปเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปจนถึงสิบโมงค่ะหลังจากนั้นถึงวิ่งได้แล้วก็จะมีช่วงเบรกเวลาอีกช่วงนึงที่ติดเวลานะคะก็คือตั้งแต่บ่ายสามนะคะจนถึงสองทุ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเองก็ต้อง คำนวณเวลาดีๆนะคะในเรื่องของการประสานงานติดต่อกับปลายทางผู้รับนะคะว่าเราสามารถขนส่งได้กี่โมงถ้าเกิดว่าเราใช้รถรถใหญ่ตั้งแต่หกล้อขึ้นไปไปส่งของนะคะแต่ถ้าเราใช้สี่ล้อเนี่ยก็วิ่งได้ตลอด ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราเลือกประเภทคือปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะเรารู้ว่าเราต้องใช้รถขนาดไหนแล้วนะคะทีนี้ เมื่อรถมา รถที่เราเลือกใช้บริการ ความพร้อมของพนักงานขับรถนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะต้องมีความพร้อมในเรื่องของตัวสุขภาพร่างกายต่างๆนะคะก่อนปฏิบัติงานเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุนะคะก็ในช่วงของสถานการณ์การป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิดเนี่ยพนักงานขับรถเองเนี่ยค่ะก็ต้องมีระบบการคัดกรองนะคะตรวจวัดอุณหภูมินะคะก่อนทำงานทุกวันนะคะซึ่งในส่วนของในช่วงนี้เองเนี่ยก็ควรเพิ่มมาตรการในเรื่องของการ ทดสอบหรือว่าการเฝ้าระวังตนเองนะคะถ้าเกิดว่าพนักงานขับรถเนี่ยมีอาการไอจามหรือว่าไม่สบายรู้สึกเป็นไข้เป็นหวัดนะคะรวมไปถึงอาการที่ไม่ได้รับกลิ่นหรือไม่รู้ไม่รู้รสต่างๆเนี่ยค่ะควรหยุดให้บริการทันทีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องให้ความรู้กับพนักงานขับรถเพื่อที่จะให้มีการทดสอบมีการคัดกรองตนเองนะคะเป็นประจำทุกวันก่อนที่จะไปปฏิบัติงานเพราะว่าถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งคือคุณก็เข้ากลุ่มเสี่ยง ได้รับเชื้อไวรัสโควิดนะคะดังนั้นคือต้องกักตัวแล้วก็ให้ไปตรวจนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะช่วยลดการแพร่ระบาดไปได้ด้วยคือทั้งนี้ทั้งนั้นคือพนักงานขับรถถ้าเรามีการทดสอบเตรียมความพร้อมทุกวันเนี่ยพนักงานก็จะมีการดูแลตัวเองนะคะอย่างเคร่งครัดค่ะ แล้วก็การให้ข้อมูลบันทึกไทม์ไลน์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพนักงานขับรถเองเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้ส่งสินค้าในเขตพื้นที่เสี่ยงอย่างเดียวใช่ไหมคะก็จะมีการเดินทางไปส่งสินค้าในพื้นที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเรากระจายสินค้าทั่วประเทศไทยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการให้ข้อมูลไทม์ไลน์เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะที่จะใช้ในการประเมินความเสี่ยงของพนักงานขับรถที่จะไปปฏิบัติงานเพราะว่าในส่วนของ การบันทึกข้อมูลไทม์ไลน์ว่าแต่ละวันเนี่ยคุณเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงยังไงบ้างเพื่อที่ให้เขาหนึ่งให้เขาตระหนักถึงการระมัดระวังตนเองใช้อุปกรณ์ป้องกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัววัคซีนเองเนี่ยค่ะหลังจากมีไทม์ไลน์มีการคัดกรองแล้ว การได้รับวัคซีนของพนักงานขับรถก็เป็นส่วนสำคัญมากนะคะที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้รับมอบสินค้านะคะในแต่ละจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นทางที่พนักงานขับรถเนี่ยติดต่อนะคะซึ่งถ้าพนักงานขับรถได้รับวัคซีนแล้วมีระบบการคัดกรองป้องกันเนี่ยก็จะสามารถให้การขนส่งสินค้าเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่หยุดชะงักนะคะ ในเรื่องของระหว่างปฏิบัติงานเองนะคะก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาปฏิบัติงานนะคะ ในส่วนของหัวหน้างานเนี่ยค่ะก็จะต้องเฝ้าระวังดูแลเข้มงวดนะคะให้พนักงานการสวมหน้ากากตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานโดยเฉพาะกลุ่มของแรงงานขนย้ายสินค้านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต้องใช้แรงยกขนถ่ายสินค้าใช่ไหมคะก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยมากกว่าปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็ให้เฝ้าระวังนะคะในการตรวจสอบไม่ให้เขาเปิดหน้ากากออกมาระหว่างปฏิบัติงานก็จะทำให้ตัวเชื้อโรคต่างๆเนี่ย ถูกเพิ่มไปที่ตัวสินค้าได้ซึ่งตรงนี้ก็สามารถมั่นใจได้ค่ะว่าตัวถ้าเกิดว่าเรามีการปฏิบัติคัดกรองมีการเตรียมความพร้อมของพนักงานขับรถแล้วก็พนักงานแรงงานอย่างเข้มงวดเนี่ยค่ะการแพร่ระบาด ของไวรัสโควิดเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็การส่งมอบสินค้าก็จะรวดเร็วทันเวลาแล้วก็ไม่มีของที่ตกค้างนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือจะช่วยให้ในเรื่องของการกระจายสินค้าเนี่ยถูกต้องถูกต้องแล้วก็ทันเวลามากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากปฏิบัติงานเสร็จ ตัวรถต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการทำความสะอาดเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยคือเหมือนเรากลับบ้านเราต้องอาบน้ำใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันรถบรรทุกหลังใช้งานก็ต้องมีการเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อเป็นประจำทุกวันซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำได้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำมันก็จะเกิดเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะพนักงานเราก็จะทำไปโดยปริยายเหมือนเราตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็สระผมอาบน้ำใช่ไหมคะอันนี้คนขับรถก่อนที่จะขึ้นรถอ่ะเขาก็จะมีการเช็ดทำความสะอาดมือจับต่างๆด้วยแอลกอฮอล์ต่างๆเราก็จะคุ้นเคยกับ ความสะอาดในเรื่องของตัวสุขาอนามัยที่ดีในการใช้รถบรรทุกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันแพร่ระบาดได้ด้วยค่ะแล้วก็ทำให้พนักงานขับรถเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็หลังจากที่นอกจากในตัวของรถบรรทุกแล้ว การเคลื่อนย้ายฆ่าเชื้อในส่วนของตัวตู้บรรทุกสินค้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยป้องกันในเรื่องความปลอดภัยต่างๆแล้วก็ทำให้ตัวสินค้าที่จะ บรรจุเข้าไปเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าตัวรถบรรทุกเนี่ยผ่านการฆ่าเชื้อมีระบบการทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องนะคะมั่นใจว่าไม่ไม่ได้มีการสะสมของเชื้อโรคอย่างแน่นอนค่ะซึ่งการฆ่าเชื้อก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะเพราะว่าพ่นตัวแอลกอฮอล์เข้าไปก็จะแห้งเลยแต่ถ้าเราล้างทำความสะอาดก็อาจจะมีความชื้นหลงเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัวประเภทของรถขนส่งนะคะนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างก็จะมีสี่ล้อนะคะก็สี่ล้อหกล้อนะคะสิบล้อแล้วก็หกล้อพ่วงนะคะแล้วรวมไปถึงรถ เทลเกตแบบรถเทลเกตที่มีลิฟต์ท้ายนะคะที่จะสามารถเคลื่อนย้ายสินค้าแล้วก็ unload ลงได้เลยแล้วก็เป็นถ้าเป็นรถเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่รถบรรทุกที่มีเครนติดอยู่ด้านบนอันนี้ก็จะเป็นการกระจายสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนนะคะพร้อมที่จะส่งมอบจนถึงปลายทาง แล้วก็สิบแปดล้อนะคะซึ่งสิบแปดล้อเองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สิบแปดล้อที่เรียบนะคะสิบแปดล้อตู้ทึบแบบผ้าใบเปิดข้างนะคะแล้วก็ สิบแปดล้อที่บรรทุกตู้ยี่สิบฟุตสี่สิบฟุตนะคะซึ่งตรงนี้นี่เองเนี่ยถ้าเทียบในเรื่องของความปลอดภัยเองเนี่ยการบรรทุกสินค้าด้วยตู้คอนเทนเนอร์ตู้ตู้ปิดตู้ต่างๆเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเปียกนะคะในเรื่องของฝุ่นละอองต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ ผู้ประกอบการเองนะคะที่จะเลือกรถบรรทุกให้เหมาะสมกับประเภทสินค้าของท่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดส่งด้วยรถบรรทุกสี่ล้อนะคะ ด้านในก็ต้องสะอาดเรียบร้อยนะคะมีการจัดเตรียมสินค้านะคะ จัดลำดับการขนส่งว่าสินค้า จุดที่หนึ่งเนี่ยส่งก่อนก็ต้องอยู่ด้านหลังเปิดประตูมาก็ต้องเจอเลยนะคะอันนี้ก็ต้องมีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการวางแผนการจัดเรียงสินค้าไม่ใช่ว่าสินค้าที่จัดส่งก่อนอยู่ด้านในสุดพอไปถึงปลายทางก็ต้องรื้อกันนะคะซึ่งตรงนี้สินค้าก็จะได้รับความเสียหายแล้วก็เกิดการล่าช้าในการส่งมอบค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวตู้บรรทุกเองก็ควรจะมีในส่วนของตัวกุญแจนะคะล็อกต่างๆเพราะว่าการขนส่งเนี่ยโดยที่มีหลายๆจุดแล้วก็หรือการขนส่งในระยะทางไกลๆอะค่ะก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการลักขโมยต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยการใช้กุญแจล็อกหรือซีลล็อกเนี่ยก็จะป้องกันในเรื่องของสินค้าสูญหายได้ค่ะ อันนี้ก็การจัดส่ง สินค้าอีกประเภทหนึ่งในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะเข้าโรงพยาบาลต่างๆซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะนิยมใช้ในส่วนของอย่างประเภทกลุ่มประเภทเตียงเตียงนอนผู้ป่วยเนี่ยก็จะใช้เป็นรถหกล้อ tailgate ค่ะเพราะว่าในสถานที่โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีรถโฟล์คลิฟต์ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำการ unload สินค้าลงการเลือกประเภทรถที่เป็นรถ tailgate ที่มีลิฟต์ท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะขนย้ายเตียงเนี่ยที่มีน้ำหนักมากเนี่ยค่ะแล้วก็โดยใช้ลิฟต์เนี่ยในการ unload สินค้าลงจากรถบรรทุกแล้วก็สามารถส่งได้ปริมาณมากๆทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวพนักงานที่ปฏิบัติงานเองก็ต้องมีการป้องกันค่ะอย่างปกติเนี่ยเราก็ใส่หน้ากากทั่วไปใช่ไหมคะที่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือนะคะในการปฏิบัติงานแต่ช่วงของการแพร่ระบาดแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเองที่จะต้องให้เราส่งมอบตัวเตียงเนี่ยเข้าไปใน ห้องผู้ป่วยหรือห้องต่างๆที่โรงพยาบาลจะเตรียมไว้เนี่ยก็ต้องมีการสวมชุด พี พี อี นะคะก็คือเหมือนทำบุคลากรทางการแพทย์เลยนี่ก็คือเป็นในส่วนของภาพของคนงานเรานะคะที่ต้องสวมอุปกรณ์ พี พี อี สำหรับการ ยกขนย้ายเตียงเข้าไปในห้องผู้ป่วยนะคะ แล้วหลังจากปฏิบัติงานเสร็จเองเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการล้างทำความสะอาดพ่นแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ทางผู้ปฏิบัติงานก็ต้องมาล้างทำความสะอาดอาบน้ำค่ะแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันในส่วนของตัวบุคคลเขาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดส่งยาผลิตภัณฑ์ยาสำเร็จรูปต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยาแห้งที่เราเรียกกันว่ายาแห้งก็คือใช้รถที่ควบคุมอุณหภูมินะคะไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาค่ะซึ่งยาเนี่ยก็จะต้องถูกเก็บรักษาในอุณหภูมิ ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาตั้งแต่จุดต้นทางไปจนถึงปลายทางซึ่งปลายทางเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลต่างๆว่าโอเคขนย้ายมาเนี่ย ยาเนี่ยถูกเก็บรักษามาในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะไม่ทำให้อุณหคุณภาพของยาเสื่อมสภาพลงนะคะแล้วก็มีคนงานส่วนของการยกขนย้ายไปส่งมอบนะคะมีการตรวจเช็คสภาพยา แล้วก็กล่องภาชนะบรรจุนะคะจะต้องปิดสนิทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยการ ก็ขนส่งผลิตภัณฑ์ยาสำเร็จรูปก็จะมีรถในส่วนของรถควบคุมอุณหภูมิในการกระจายสินค้าให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถหกล้อค่ะที่ทำการขนย้ายพวกที่นอนต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย รถบรรทุกอย่างเดียวไม่ไม่ไม่เพียงพอนะคะดังนั้นเราจะต้องมีทีมงานในส่วนของ คนงานนะคะติดรถที่จะต้องไปทำการ unload สินค้าลงประกอบติดตั้งนะคะอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการ ส่งที่นอนเข้า สถานที่กักตัวโรงแรมต่างๆซึ่งตรงนี้แต่ละ ผู้ประกอบการก็เริ่ม ตัวไปทำ hospital ใช่ไหมคะร่วมกับโรงพยาบาลใช้สถานที่เป็นที่กักตัวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีธุรกิจในเรื่องของการกระจายสินค้าขนส่งเนี่ยค่ะที่ชนะลงเนี่ยค่ะทางในส่วนของตัวสถานที่ต่างๆย รักษาโรคนะคะอุปกรณ์เตียงนอนก็ไม่สามารถส่งมอบได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ผู้ประกอบการเองก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลเตรียมความพร้อมของพนักงานขับรถนะคะให้ พร้อมสำหรับการปฏิบัติงานตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดส่ง สินค้านะคะเข้าโรงงานอุตสาหกรรมนะคะซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่วัตถุดิบที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารนะคะเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยในชีวิตประจำวันเราก็คือเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วใช่ไหมคะที่เรากินดื่มใช้ได้เลยแต่ในส่วนของการขนส่งเองนะคะก็จะมี เป็นกลุ่มวัตถุดิบนะคะที่จะใช้ในการผลิตอาหารแล้วก็อุปโภคบริโภคนะคะที่เห็นก็จะเป็นกาวอุตสาหกรรมนะคะที่จะไปใช้ติดในแง่ติดตั้งแต่ตัว ตัวภาชนะ ขวดแก้วต่างๆแล้วก็ตัวสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคนะคะผ้าอ้อมเด็ก รวมไปถึงตัวกล่องนมต่างๆแพคเกจจิ้งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกาวก็เป็น product หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารและเราต้องทำการขนส่งเข้าโรงงานป้อนเข้าโรงงานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้โรงงานเนี่ยสามารถผลิตสินค้าสำเร็จรูปออกมาจำหน่ายแล้วก็กระจายไปยังผู้บริโภคได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของการจัดส่งสินค้ากลุ่มแพคเกจจิ้งค่ะก็คือเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยตัวการกระจายสินค้าเนี่ยนอกจากจะมีวัตถุดิบแล้วบรรจุภัณฑ์ค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เราจะต้องมีการขนส่งอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ทันเวลาเข้าป้อนไปในโรงงานการผลิตเพื่อที่จะหลังจากเข้าสู่กระบวนวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วตัวแพคเกจจิ้งก็ต้องมีเพียงพอแล้วก็เหมาะสมที่จะ ทันเวลาสำหรับการแพ็คแล้วก็บรรจุแล้วก็ส่งมอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดส่งการกระจายสินค้าด้วยรถบรรทุก สิบแปด ล้อนะคะแบบตู้ผ้าใบเปิดทางที่เราเรียกกันว่าโทเค็นค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถบรรทุกได้ในปริมาณมากนะคะแล้วก็กลุ่มสินค้าที่นิยมใช้ก็จะเป็นพวกสินค้าสำเร็จรูปเข้าสู่กระจายต่างๆนะคะซึ่งรถประเภทนี้เนี่ยคือโฟล์คลิฟต์เนี่ยสามารถด้านข้างได้เลยแล้วก็สามารถบรรทุกในปริมาณที่มาก ยี่สิบสอง ตันนะคะต่อการจัดส่งหนึ่งครั้งสามารถจัดเรียงสินค้าได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ พาเลทซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของการจัดการต้นทุนในเรื่องของการขนส่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การกระจายเข้าสู่กระจายสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องมีปริมาณมากแล้วก็เพียงพอนะคะตามออเดอร์ที่ทางศูนย์กระจายต้องการนะคะซึ่งก็จะสามารถกระจายสินค้าไปยัง ผู้บริโภคเนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็เวลาแล้วก็ ครบตามจำนวนนะคะจะไม่มีสินค้าขาดตลาดแน่นอน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการจัดส่งสินค้าสำหรับ กลุ่มออนไลน์ค่ะซึ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นตัว Express ใช่ไหมคะที่ให้บริการอยู่แต่ก็จะมีกลุ่มนึงค่ะที่รับ ในส่วนของจัดเก็บเสร็จ แล้วก็จัดตามออเดอร์แล้วก็นำไปส่งยังศูนย์กระจายต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถ เป็นธุรกิจที่จะต้องแบบมีการขนส่งอย่างต่อเนื่องเพราะว่าการสั่งซื้อแบบออนไลน์เนี่ยค่ะก็มีความต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะผู้ประกอบการเองก็หันมาใช้เริ่มจากจากใช้บริการด่วน Express ต่างๆก็เริ่มมาใช้บริการรายเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นผู้ประกอบการเองในส่วนของการขนส่งนะคะเทคนิคการกระจายสินค้าในประเทศเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะคะแล้วก็รองรับนะคะการเติบโตในส่วนของธุรกิจที่ที่เราเห็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะคะแล้วก็ทางผู้บริโภคเองก็มีความต้องการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเราก็ต้องปรับตัวนะคะที่จะรองรับแล้วก็เติบโตแล้วก็ก้าวผ่านตรงนี้ไปด้วยกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบในส่วนของการบรรยายเรื่องเทคนิคการกระจายสินค้าในประเทศพบกันโอกาสหน้านะคะสวัสดี
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรอื่น ๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ v s e r v e academy dot com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ v s e r v e logistics dot com หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ v-serve สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ